ครับอรุณสวัสดิ์ครับพบกับ Cdd News Weekly ของจังหวัดพะเยานะครับสรุปข่าว รอบสัปดาห์นะครับของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาโดยกลุ่มงานสารสนเทศนะครับโดยผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานนะสารสนเทศนะครับ สรุปข่าววันนี้นะครับวันที่ 29 วันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2557 นะครับผมได้มาสรุปข่าว รอบสัปดาห์นะครับ Cdd News Weekly นะครับณที่ท้องทุ่งนาของบ้านบัวนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเรานี่เองนะครับท่านครับข่าวสัปดาห์ สรุปข่าวรอบสัปดาห์ของสำนักงานพัฒนาชุมชน ในวันนี้นะครับก็มีข่าวที่น่าสนใจหลายกิจกรรมทีเดียวนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมการฝึกอบรมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและมอบเสื้อตราสัญลักษณ์นะครับชมรมคนรักในหลวงของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งได้จัดกิจกรรมขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2557 นะครับณห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่งได้มีการจัดฝึกอบรมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดพะเยานะครับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ก็ประกอบไปด้วยนะครับทางกลุ่มองค์กรต่างๆพร้อมกับนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับจำนวน300 คนนะครับประธานโดยท่านสุขุมพรหมเสนนะครับท่านผู้รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดพะเยาเขต1นะครับ และโดยมีท่านบรรจงวงราชนะครับประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดพะเยาได้กล่าวรายงานนะครับกิจกรรมมีพิธีการมอบเสื้อตราสัญลักษณ์และการบรรยายให้ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยดร.ดนัยกิจสุขสว่างนะครับนักวิชาการจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ และในภาคบ่ายนะครับทางพี่น้อง ผู้นำชุมชนจากบ้านบัวแห่งนี้นะครับก็ได้ไปบรรยายถ่ายทอดประสบการณ์หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ รางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับชุมชนบ้านบัวหมู่ที่ 4ตำบลบ้านตุนนะครับโดยวิทยากรตัวแทนของบ้านบัวก็คือท่านรัฐวุฒิชัยใจกล้านะครับท่านนายกองค์อบต.บ้านตุนและก็ท่านรองนายกอบต.บ้านตุนนะครับท่านสุพลศรีชัยนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2557 นะครับณที่ค่ายขุนเจือง ธรรมิกราชนะครับทางผู้ประกาศข่าวนะครับยุทธภูมินามวงศ์ก็ได้ร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการโครงการอบรมค่ายกศน.คนรุ่นใหม่ใฝ่ค่านิยมนะครับเพื่อให้นักศึกษากศน.ได้เรียนรู้ประสบการณ์ฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมตามค่านิยม 12 ประการนะครับผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวนทั้งสิ้น 150 คนนะครับซึ่งผม ยุทธภูมินามวงศ์นะครับได้ร่วมเป็นวิทยากรเรื่องการเชื่อมประสบการณ์เดิมเพื่อเสริมสร้างความรู้ด้วยตนเองโดยใช้เทคนิค Mind Mapping นะครับก็เป็นที่สนใจของน้องๆนะครับนักศึกษาจากกศน.ของจังหวัดพะเยาทั้ง150 คนทีเดียวนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน 2557 นะครับณที่ห้องประชุมภูกำยาวศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับท่านชูชาติกีฬาแปงนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบ โล่รางวัลและเกียรติบัตรแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการข้อมูลจปท.ในเขตชนบทและข้อมูลพื้นฐานในเขตเมืองนะครับดีเด่นนะฮะทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอประจำปี 2557 นะครับ ซึ่งจังหวัดพะเยานะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการบริหารจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปท.เป็นประจำทุกปีนะฮะและก็ในปี 2557 ก็มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานในเขตเมืองเป็นปีแรกด้วยนะครับซึ่งในการบริหารการจัดเก็บดังกล่าวนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหาอุปสรรคหลายด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณค่าตอบแทนผู้จัดเก็บนะครับแต่เนื่องนโยบายของรัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องจัดเก็บ ข้อมูลทั่วประเทศทุกครัวเรือนนะครับจึงได้มีการส่งเสริมการใช้ประโยชน์และก็การให้ความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางอำเภอและทางจังหวัดนะครับได้ มีการพิจารณาอบท.ดีเด่นนะครับที่ มีการบริหารจัดการข้อมูลจปท.ดีเด่นและข้อมูลพื้นฐานดีเด่นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและเพื่อเป็นขวัญและเป็นกำลังใจ ในการให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการบริหารการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานจปท.และข้อมูล เขตเมืองนะครับอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านได้เป็นประธานในพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการบริหารจัดการ จัดเก็บข้อมูลจปท.และข้อมูลพื้นฐานประกอบไปด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตนอำเภอเมือง เทศบาลตำบลเชียงคำอำเภอเชียงคำเทศบาลตำบลงิมอำเภอปงนะครับและก็ประเภทที่2องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเด่นด้านการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการการจัดเก็บข้อมูลนะครับประกอบไปด้วยเทศบาลเมืองดอกคำใต้และเทศบาลเมืองพะเยานะครับและประเภทที่3ก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นในระดับอำเภอนะครับประกอบด้วยเทศบาลรวมใจพัฒนาอำเภอแม่ใจเทศบาลตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้เทศบาลตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสะอำเภอเชียงม่วนนะครับและก็องค์การบริหารส่วนตำบลป่าสักอำเภอพุซางและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อิงอำเภอภูกำยาวนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับอบต.
ดีเด่นทุกๆแห่งนะครับรวมทั้งอปททุกๆแห่งในจังหวัดพะเยาที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูล ในปี 2557 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายทุกประการนะครับก็ขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับจังหวัดพะเยาได้มีการจัดการประชุมถ่ายทอดตัวชี้วัดและเป้าหมายระดับบุคคลนะครับตามคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในระดับหน่วยงานหรือว่า Internal Performance Agreement นะครับหรือ IPA รวมทั้งการลงนามตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี 2558 นี้ด้วยนะครับซึ่งจังหวัดพะเยาได้มีการจัดประชุมถ่ายทอดตัวชี้วัดและ เป้าหมายระดับบุคคลตามคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในระดับหน่วยงานนะครับและการลงนามตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี 2558 รวมทั้งการชี้แจงนโยบายและทิศทางในการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาชุมชนนะครับในปีพุทธศักราช 2558 โดยท่านณัฐยพรศรีสุวรรณท่านผู้ว่าการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนะครับและผู้เข้าร่วมประชุมก็ประกอบไปด้วยหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายน้องๆนักวิชาการระดับจังหวัดและระดับอำเภอท่านพนักงานอำเภอทุกอำเภอนะครับณที่ห้องประชุมของโรงแรม KM กวานพะเยา เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมานะครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยพะเยาที่มอบความไว้วางใจให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับให้เป็นองค์กรเป็นสถาบันในการฝึกงานแล้วก็ฝึกประสบการณ์ให้กับน้องๆนักศึกษานะครับ เมื่อวันที่ 27 นะครับวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับท่านณัฐยพรศรีสุบรรณท่านพนักงานจังหวัดพะเยาท่านได้ เลี้ยงขอบคุณให้แก่นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยานะครับที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับสถาบันสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเป็นสถานที่ในการฝึกงานฝึกประสบการณ์ให้กับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานะครับประกอบไปด้วยนะครับนางสาวน้ำผึ้งคล่องแคล่ว นางสาวศศิธรเท้าแพทย์และนางสาวทิพวรรณทองคำนะครับซึ่งบัดนี้ก็ได้สิ้นสุดระยะเวลาการฝึกงานแล้วนะครับก็ขอขอบคุณน้องทั้ง3ท่านนะครับที่ได้ช่วยเหลืองานองค์กรสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาและก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อองค์กร สำนักงานพัฒนาชุมชนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในปี 2558 นี้นะครับได้มี การขับเคลื่อนนะครับการบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐนะครับและข้อมูลพื้นฐานในเขตเมืองนะครับซึ่งบัดนี้ได้ครบ กำหนดที่จะต้องมีการบริหารการจัดเก็บข้อมูลในปีประจำปี 2558 นะครับในส่วนของจังหวัดพะเยานะครับได้มีการขับเคลื่อนในการบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐในเขตชนบทและข้อมูลพื้นฐานในเขตเมืองดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมานะครับณที่ห้องประชุมของสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองพะเยานะครับได้มี การจัดการฝึกอบรม ผู้บันทึก เจ้าหน้าที่ผู้บันทึกและประมวลผลโปรแกรมข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานและข้อมูลจปฐนะครับในปี 2558 จำนวน 68 ท่านนะครับจากเขตชนบทนะครับโดยได้แบ่งเป็น 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกได้ฝึกอบรมในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับและรุ่นที่ 2 ก็ได้ฝึกอบรมที่วันที่ 21 พฤศจิกายนณที่ห้องประชุมของสหกรณ์ดังกล่าวนะครับและก็ในวันที่ 26 นะครับก็ได้มีการจัดการประชุมชี้แจงเจ้าหน้าที่ผู้บันทึกผู้ประมวลผลข้อมูลนะครับณที่ โรงแรมพะเยาเกตเวย์นะครับเป็นจำนวนทั้งสิ้น 12 อปทนะครับซึ่งเป็นเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเขตเมืองนะครับและก็ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2557 นะครับณที่ห้องประชุมสาธารณสุขจังหวัดพะเยานะครับท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐในเขตชนบทและข้อมูลพื้นฐานในเขตเมืองรวมทั้งข้อมูลกจช2คประจำปี 2558 นี้นะครับเพื่อชี้แจงและก็ทำความเข้าใจในแนวทางการบริหารจัดการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและได้ร่วมกันหารือนะครับแต่งตั้ง เจ้าภาพหลักและเจ้าภาพร่วมนะครับที่จะนำข้อมูลจปฐ ข้อที่ตกเกณฑ์นะครับในปี 2557 นะครับเพื่อที่นำไปสู่การบูรณาการในการทำงานและการยกระดับการพัฒนาแก้ไข ตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์ด้วยนะครับโดยมีหลายๆหน่วยงานนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพหลักและเจ้าภาพร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับ การประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพองค์กรสตรีของจังหวัดพะเยานะครับ ภายใต้ชื่อโครงการก็คือการดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนะครับซึ่งเมื่อวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมาณที่ห้องภูกำยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพองค์กรสตรีจังหวัดพะเยาภายใต้ชื่อโครงการการดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอและระดับจังหวัดทุกระดับนะครับและก็นักวิชาการพัฒนาชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 120 คนโดยมีภาควิชาการในวันที่ 25 และก็วันที่ 26 27 28 ก็ได้ ไป ยกคณะไปศึกษาดูงานโครงการช่างหัวมันเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดเพชรบุรี ยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศรายงานจากท้องทุ่งนาแห่งบ้านบัวหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสวัสดีครับ